สวัสดีค่ะ กุ้งจากพูนเสมอแทรคเตอร์สาขาระยองนะคะ วันนี้กุ้งจะพาลูกค้ามาพบกับรถรุ่น แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด กับรถรุ่น แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด นะคะสำหรับคันนี้นะคะ ยังจัดยังยังปรับสภาพไม่เรียบร้อยนะคะ ตัวยางหน้าเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนยางหน้าใหม่ให้นะคะ รถรุ่น แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะคะ เป็นรถปี หกหนึ่ง นะคะ คันนี้มีท่อสูงให้ด้วยนะคะ เป็นท่อซิ่งนะคะ อันนี้ยังจะเป็นสภาพเดิมๆอยู่นะคะ ยังไม่ได้ทำสีนะคะ แต่มีปรับมีเปลี่ยนภายนอกก็คือเอ่อตัวเปลี่ยนหลังคาแล้วนะคะ ค่ะ ตัวรถรุ่น แอล ห้าสิบ นะคะ ราคาขายนะคะอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ พร้อมใบดันผานพรวนนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีเดิมนะคะ ทางร้านแค่เอามาเคลือบเคลือบเงานะคะ ค่ะสำหรับลูกค้านะคะ ท่านใดที่กำลังมองหารถรุ่น แอล ห้าสิบ นะคะ ตัวนี้ก็ราคาย่อมเยานะคะ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เดี๋ยวกุ้งพาไปดูตัวท้ายรถนะคะ ท้ายรถ ตัวนี้นะคะ ยังเดิมๆอยู่ค่ะ ตัวยางหลังนะคะ สภาพอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ยางหลังยังใช้งานได้อยู่นะคะ ค่ะสำหรับรถรุ่น แอล ห้าสิบ นี้นะคะ มีเปลี่ยนหลังคาใหม่ให้นะคะ เป็นหลังคาไฟเบอร์นะคะ จากทางร้านเองหลังคาของพูนเสมอนะคะ เป็นหลังคาไฟเบอร์ที่ทนแดดนะคะ เหนียวไม่แตกง่ายนะคะ ดูคร่าวๆนะคะสำหรับรถรุ่นนี้นะคะ ราคาเสนอขายอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท รถอยู่ที่ปี สองห้าหกหนึ่ง นะคะ ปี หกหนึ่ง นะคะ ยางหน้าเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนใหม่ให้นะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับหน้ากากหน้ากากด้วยนะคะ ค่ะ ถ้าท่านใดนะคะที่กำลังมองหาตัว แอล ห้าสิบ อยู่นะคะเอ่อก็ติดต่อสอบถามมาที่เบอร์ ศูนย์หกสาม สี่ห้าสาม เก้าสองสองสี่ ได้เลยนะคะค่ะ ถัดมานะคะจะเป็นรถรุ่น แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด นะคะ ตัวนี้เรามีการปรับสภาพเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่ได้ปรับใหญ่นะคะ ไม่ได้มีซ่อมใหญ่อะไรนะคะ จะเป็นแค่เปลี่ยนซีลล้อหน้านะคะ แล้วก็เปลี่ยนลูกหมากคันส่งหน้านะคะ สีสันทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ รุ่น แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด นะคะ วันนี้มาพบกับโปรโมชั่นของรถรุ่น แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด นะคะราคานี้นะคะ ตัวนี้นะคะอยู่ที่ สองห้า อยู่ที่ปี ห้าสี่ นะคะ สองห้าห้าสี่ นะคะ ดูสภาพโดยรวมนะคะ หลังคายังเป็นหลังคาเดิมอยู่นะคะ ยางหน้านะคะ ตัวนี้เปลี่ยนซีลล้อหน้าแล้วนะคะ ตัวนี้มาพบกับโปรโมชั่นนะคะกุ้งจะแถมตัว แถมโอนให้นะคะ แถมโอนให้ ราคานี้พร้อมปรับสภาพนะคะ สี่แสนกว่าเราไม่ขายนะคะ เราขาย สามเก้าเก้า นะคะ ใบดันผานพรวนนะคะ อันนี้เป็นห้องผู้โดยสารนะคะ ดูนะคะ ตัวนี้เปลี่ยนลูกหมากคันส่งหน้าซีลล้อหน้าแล้ว อันนี้เป็นห้องเครื่องนะคะ ค่ะ รถคันนี้นะคะ สี่แสนกว่าเราไม่ขายนะคะ ราคาพร้อมปรับสภาพนะคะ เราขายอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ คุ้มมากๆเลยทีเดียวนะคะ ส่วนยางหลังนะคะจะเป็นแบบนี้นะคะ ยางหลังยังสวยอยู่นะคะ ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ซุ้มล้อซ้ายขวามีการเก็บสีเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังคาบนจะเป็นหลังคาเดิมนะคะ ตัวนี้นะคะมาพร้อมกับโปรโมชั่นนะคะ กุ้งจะแถม ตัวโอนให้นะคะ พร้อมโอนให้เลยนะคะ พร้อมปรับสภาพนะคะสำหรับรุ่น แอล สี่สิบเจ็ด คันนี้นะคะ ปี ห้าสี่ นะคะ ใครสนใจนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม สี่ ห้า สาม เก้า สอง สอง สี่ นะคะ ค่ะ ดูยางหลังนะคะ ทั้งสองด้านเลยนะคะ ยังสวยอยู่นะคะ ประมาณ แปดสิบ ขึ้นนะคะสำหรับยางหลังนะคะ รุ่นนี้ ซุ้มล้อซ้ายขวาเก็บเรียบร้อยแล้วนะคะ คันนี้ปรับสภาพพร้อมใช้งานแล้วนะคะ ส่วนตัวกรองนะคะ ก่อนจัดส่งนะคะ เราจะ เปลี่ยนกรองทุกกรองให้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกรองโซล่ากรองน้ำมันเครื่อง กรองอากาศนะคะ กรองไฮดรอลิกนะคะ ส่วนเดี๋ยวยางข้างนี้เราจะเปลี่ยนให้ด้วยนะคะสำหรับยางหน้าข้างนี้นะคะ ซีล้อซ้ายขวานะคะ เปลี่ยนให้แล้วนะคะ รถคันนี้นะคะ ปรับสภาพพร้อมใช้งานนะคะ สี่แสนกว่าเราไม่ขายนะคะ วันนี้มาพร้อมพร้อมกับโปรโมชั่นแถมชุดแถมโอนให้ด้วยนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ขอรูปภาพเพิ่มเติม หรือว่าสะดวกเข้ามาทดสอบระบบนะคะ เชิญเข้ามาได้เลยที่พูนเสมอสาขาระยองนะคะ หรือเอ่อ สามารถ เอ่อ search หาใน Google Map ได้เลยนะคะ พูนเสมอแทรคเตอร์นะคะ ก็ขึ้นเลยมาถึงหน้าร้านได้เลยนะคะ เดี๋ยวเชิญช่างตั้มนะคะ มาทดสอบระบบนะคะ เดี๋ยวเอาที่ แอล สี่สิบเจ็ด ก่อนก็ได้ค่ะ สำหรับรถรุ่น แอล สี่สิบเจ็ด นะคะ วันนี้กุ้งพามาพบกับโปรโมชั่นนะคะ ราคาพร้อมปรับสภาพนะคะ ราคาไม่แพงนะคะ รถคันนี้ไม่ต้องเผาหัวนะคะ สตาร์ทติดง่ายนะคะ ระบบไฮดรอลิกยังทำงานได้ดีอยู่นะคะ เราจะค่อยๆไล่เกียร์ไปนะคะ สำหรับรถคันนี้นะคะ ใช้งานได้ปกตินะคะ รถคันนี้ก็อยู่ที่ปี ห้าสี่ นะคะ ราคาอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะคะ ปกตินะคะ ราคาจะอยู่ที่ สี่แสนเก้าพัน นะคะ แต่วันนี้เราไม่ขายนะคะ เราขายราคาอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะคะ พร้อมปรับสภาพ แล้วก็พร้อมโอนไว้ให้โอนให้ลูกค้าด้วยนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ พามาพบกับโปรโมชั่นก่อนสงกรานต์เลยนะคะกับรถรุ่น แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด นะคะ ระบบเบรก ใช้งานได้ปกตินะคะเกียร์ใช้งานได้ปกตินะคะสำหรับรถรุ่นนี้นะคะ เดี๋ยวกุ้งจะพาเข้าไปดู มีลูกค้าแนะนำมานะคะอยากจะดูการปั่นของตัวเพลา พี ที โอ ด้วยนะคะอยากให้โชว์เพลาปั่น พี ที โอ ด้วยเดี๋ยวกุ้งจะ โชว์เลยนะคะวันนี้ก็ขอบคุณลูกค้านะคะอ่า ตั้มมันอ่าโอเค เพลาปั่น พี ที โอ ใช้งานได้ปกตินะคะเดี๋ยวเรามาดูชุด ตัวดันแรงตัวหม้อน้ำ ขอบคุณสำหรับลูกค้านะคะที่ให้คำแนะนำมานะคะว่าเอออยากให้ ปั่นเพลา พี ที โอ โชว์ด้วยกุ้งก็จะ โชว์ละต่อจากนี้ไปนะคะแล้วก็ถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะมีคำแนะนำเพิ่มเติมนะคะแนะนำเข้ามาได้เลยนะคะว่าอยากให้เราทำตรงไหนเพิ่มเติมนะคะ รถคันนี้นะคะกุ้งพามาพบกับโปรโมชั่น ก่อน วันสงกรานต์นะคะ น้ำไม่ดันนะคะ ตั้มถอดไอตรงนั้นได้ไหม เราจะมาดูกันนะคะ ตัวนี้นะคะควันควันไม่ขาวนะคะ ค่ะสำหรับรถคันนี้นะคะ ราคาพร้อมปรับสภาพนะคะ สี่แสนกว่าเราไม่ขายกุ้งจะขายอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ แถมไปเลยโอโอนให้ฟรีด้วยนะคะเดี๋ยวถัดไปนะคะคัน แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะคะตตัวนี้ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ยังคือรถคันนี้แค่ปรับสภาพภายนอกอย่างเดียวเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจรถรุ่น แอล ห้าสิบ หรือ แอล สี่สิบเจ็ด นะคะติดต่อสอบถามเพิ่มเติมหรือเข้ามาทดสอบระบบได้ที่ร้านพูนเสมอแทรคเตอร์สาขาระยองได้เลยนะคะ วิ่งมาที่เส้นวิ่งเข้าตัวจันทบุรีค่ะร้านอยู่ซ้ายมือก่อนถึงจังหวัดจันทบุรีประมาณห้ากิโลนะคะ รถรุ่น แอล ห้าสิบ คันนี้นะคะปีหกหนึ่งนะคะยังใหม่ปีอยู่นะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะเข้ามาทดสอบระบบได้เลยหรือว่าติดต่อสอบถามขอรูปภาพเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ตัวนี้เดี๋ยวกุ้งจะมีเปลี่ยนยางหน้าให้ด้วยนะคะ สำหรับรถคันนี้ก็จะเดิมๆเลยยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะมีล้างแล้วก็เปลี่ยนหลังคาแล้วก็เคลือบเงานะคะเรามีการทดสอบระบบเกียร์ระบบเบรกระบบไฮดรอลิกนะคะใช้งานได้ปกติทั้งหมดเลยนะคะ ตอนนี้รุ่น แอล ห้าสิบ หมดแล้วตัวที่รีวิวนะคะตัวจะก็จะมีตัวนี้ที่เข้ามาใหม่นะคะ ราคา สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน ใบดันผานพวนนะคะกุ้งถือว่าราคาค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวพาไปดูเพลาปั่น พี ที โอ นะคะ อ่าปั่นได้เลยนะคะ ชุดเพลาเพลาปั่น พี ที โอ ปกตินะคะ ค่ะรถคันนี้สวยเลยนะคะตัวไฟท้ายไฟเลี้ยวเดิมๆอยู่เลยนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราไปดูตัว หม้อน้ำนะคะ วันนี้นะคะกุ้งก็มาพบมาพร้อมกับโปรโมชั่นต้อนรับสงกรานต์กันเลยนะคะ รุ่น แอล สี่สิบเจ็ด ราคา สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน สภาพนี้กุ้งถือว่าราคาไม่แพงนะคะ รถยังโอเคอยู่เลยนะคะรอยมาร์คของโรงงานยังอยู่ทุกจุดเลยนะคะ รถสภาพดีๆนะคะมาพร้อมกับหน้ากากนะคะแล้วก็ท่อซิ่งนะคะ วันนี้ น้ำไม่ดันนะคะ โอเคค่ะ น้ำไม่ดันนะคะปกตินะคะ สำหรับรถคันนี้นะคะ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะปีหกหนึ่งนะคะ ไอ ไอไม่ขาว นะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะกุ้งพาลูกค้ามารีวิวกับรถรุ่น แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด รถรุ่น แอล สี่สิบเจ็ด นะคะเป็นรถขนาดสี่สูบนะคะเป็นสองรุ่นนี้นะคะท่านใดสนใจนะคะติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ หก สาม สี่ ห้า สาม เก้า สอง สอง สี่ หรือ ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ หก สาม สี่ ห้า สาม เก้า สอง สอง สี่ นะคะ สำหรับวันนี้นะคะกุ้งก็ขอขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านนะคะที่ติดตามรับชมคลิปของกุ้งนะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาไว้นะคะเพื่อเวลาลูกที่ร้านนะคะมีรถเข้าใหม่หรือว่าโปรโมชั่นดีๆนะคะจะมาอัปเดตให้ลูกค้ากันนะคะจะได้ไม่พลาดโปรโมชั่นดีๆจากทางร้านนะคะสำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากค่ะ